สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ช่อง ร็อกกี้ อินดี้ ครับผม ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่เอ่อ อู่ช่างบูลแล้วนะครับ มาถึงตรงเจ้าอินดี้อยู่แล้วนะ ตอนนี้พี่เขาก็ทำความสะอาดล้าง นะครับ เมื่อกี้ผมไปส่งเสียตั้มนะครับ เขาล้างทำความสะอาด โอ้ทำอย่าง ดีเลยล้างอย่างดีเลยรับล้างคราบ ออกให้อย่างดีเลยนะครับนี่สะอาดเลยนะ นี่พี่เขาก็ฉีดน้ำล้าง ล้างด้วยน้ำมันให้อย่างดี เหลือก็เหลือนี่ครับ เหลือชุด ชุดอ่าบายสีครับ ชุดชุดบายสี เดี๋ยวแกก็จะเอาล้างให้นะครับ ตอนนี้ก็ ล้าง อ่าเดือยหัวหมูอยู่ <laughs> เขาเรียกว่าเดือยหมูครับ ล้างชุดเฟืองเดือยหมูอยู่นี่ครับ พี่แกล้างให้อย่างดีเลยโอ้ย ยอดเลย นะครับ ก็วันนี้ก็ น่าจะเสร็จครับ ก็จะเริ่มงานก็พรุ่งนี้นู่นแหละ เพราะว่าวันนี้ กว่าจะประกอบได้ก็น่าจะเย็นเนาะพี่เนาะ ครับนี่ครับ พี่เขาก็จัดการให้ วันนี้ผมก็ไปเอาอะไรไปซื้อของอยู่นู่นชุมพลบุรีครับ ไปที่เดียวเลยให้มันจบไปเลย ถ้าไปบุรีรัมย์ก็ต้องไปวิ่งหาอยู่นั่นเลยครับ ไม่มีก็ต้องเสียเวลาไป ที่ชุมพลเหมือนเดิมก็เลยตัดสินใจ ไปชุมพลเลยครับ ไปที่ชุมพลบุรีกับเสียตั้มเลย ก็ได้ของครับ ถอดเอาจากเสื้อเพาเลย นะ พี่แกบอกว่า เอา อยากได้ก็เอาถอดให้นะ <laughs> พี่สุพัฒน์ครับแกถอดให้เลย นะคุยกันถูกคอครับ <laughs> ซื้อซื้ออะไรด้วย กินข้าวด้วย <laughs> เลี้ยงข้าวด้วยเท่าแก่ เท่าแก่อู นะครับ ก็ ถือว่าได้ พี่ชายมาอีกคนนึงครับ แกใจดีมากเลยพี่สุพัฒน์ คุยนี่แกพูดตรงๆนะฮะ บอกตรงๆ อะไรไม่ดีอะไรดีแกบอกตรงๆ แกไม่อ้อมค้อมไม่อยากไม่ใช่ว่าอยากขายของอย่างเดียวนะครับ คือเราอยากได้เราก็ซื้อเราไม่อยากได้เราก็ไม่ซื้อ แกก็ คือซื้อก็ขายไม่ซื้อก็ไม่ขายแต่อยาก แต่แกอยากแต่ขายแต่ของดีๆให้แกบอก อืม ก็ ถอดออกจากเครื่องเลยครับ ออกจากเสื้อเพาเลย วันนี้ได้มาแล้ว โอ้ย โล่งไป เปาะหนึ่งเลยแหละผมอะนะ เจ้าอินดี้เราก็ จะได้ใส่แล้ว ตัวนี้แกตั้งมาให้เลยครับ แกบอกเดี๋ยวตั้งไปให้เลย เป็นอู่ประกอบด้วยครับ อู่ประกอบ แกเลิกทำงานประกอบ แกซ่อมอย่างเดียวครับทุกวันนี้ พี่สุพัฒน์นะครับ ขอบคุณนะครับ พี่สุพัฒน์กับเจ้าปาล์มครับ กับลูกชายแก เจ้าปาล์ม ส่วนข้างในนี่ก็ โอ้ พี่เขาล้างสะอาดเลี่ยมเลยเห็นไหม โอ้ ขาวจั่วเลยครับ นะครับ ขาวจั่วเลยทำความสะอาดอย่างดีเลย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณช่างครับนี่ครับ ขอบคุณช่างมากเลย นี่ครับพวกอารมณ์อะไรแกก็เก็บไว้ให้อย่างดี น็อตเนิร์ดนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ นอนอยู่ในนี่ครับ ไมตี้เรา นี่แกก็ล็อกไว้ยังไม่เปิดเลยนะ โอ้ขอบคุณมาก แต่วันนี้ก็ น่าจะเสร็จครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวก็จะเอา ไมตี้กลับ นะครับ นี่ ต้องกลับไปเอาที่บ้านกรวดครับเมื่อวานนี้กลับไปเอารถที่บ้านกรวด แล้วก็มาตั้งแต่เช้ามืดครับ มาเอามาซ่อมเอ้ยมาเอามาซื้ออะไรครับ ซื้ออะไรให้เจ้าอินดี้ นะครับ ตอนนี้ก็จอดนิ่งมาสองวันติดแล้วครับ จอดนิ่งมาสองวันติดแล้ว โอ้ดีนะเนี่ยฝาครอบล้อผมไม่หาย เขาวางไว้อย่างนี้ครับ โอ้หายมานี่ ข่อยช่วยเลยเด้เนี่ย <laughs> เอาข้างนี่ครับ เอาข้างเขาอยู่นี่ นี่ครับล้างทำความสะอาดครับเป่า เป่าเศษขี้ผง คราบ น้ำคราบน้ำมันออกให้หมด แล้วก็จะมาประกอบกันครับ มันก็จะเสียเวลาตอนที่จะมาตั้งลูกปืนข้างครับ ตั้งลูกปืนข้างก็จะช้าหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จไปเป็นอันๆไปครับ เสร็จเป็นชิ้นๆไป นะครับ ล้างเสร็จแล้วพี่เขาก็เอามาเรียงไว้ให้ ไว้ให้ช่างบูนประกอบ ไปไหนไม่รู้นี่ กินข้าวโอ้ยังไม่ทานข้าวเลย นี่ก็เข้ามาใหม่แล้วนี่ครับ คันนี้เป็นไรนี่พี่ อ๋อ เครื่องพัง โอ้ เจอ ปาดฝาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ โอ้กระบอกดำ กระบอกน่าจะกระบอกตัวเดียวกับผมเลยนะเนี่ย <laughs> นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ร้อยอุ้ย ร้อยยี่สิบนะครับ ตัวนี้ เอ็น พี อาร์ ครับ เอ็น พี อาร์ ร้อยยี่สิบ นี่ ตีเล็กนี่มีอยู่ทุกที่เลยตีเล็กนี่ ทำไมลอกออกทำไมนอนี่เนาะ สติ๊กเกอร์ตัวนี้ นี่ของใครไม่รู้ครับนี่ที่เขาลอกออกครับ แต่ทำไมตีเล็กยังอยู่ไม่รู้นะ <laughs> เอา ก็ว่ากันไปครับ ตอนนี้ก็เอา ใบสีมาล้างครับล้างทำความสะอาด นี่ครับ เอาใบสีมาล้างใหม่ ล้างน้ำมันออกครับล้างคราบน้ำมันคราบสกปรก ตอนนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนอันนี้เลยนะพี่น้อง เปลี่ยนจาก แปดสามเก้าตอนนี้มาเป็นสิบสี่หนึ่งแล้วครับ เนื่องจากว่าแปดสามเก้าหาไม่มีของ นะ แต่ว่า มันได้สิบสี่หนึ่งตรงที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะเสื้อ เสื้อดอกจอกครับชุดเสื้อดอกจอกนี่เป็นชุดชุดเสื้อยาวเหมือนกัน นะครับ แล้วก็พี่เขาก็คำนวณให้แล้วว่ามันได้ครับแต่ว่า อีกอย่างหนึ่ง เราต้องมาดูทีเนี้ยมันกับรอบเกียร์มันจะได้กันไหม เขาบอกว่ามันจะไวขึ้นหรือจะช้าลงยังไม่รู้นะครับ เพราะว่ามันต้อง มาลอง วิ่งคู่กับ เกียร์อีซูซุนะครับเพราะว่าปกติมันเป็นของฮีโน่เนาะ แต่ของผมอ่ะอันเดิมผมจะใช้อ่า แปดสามเก้าครับ แปดสามเก้า อ่ะ ได้ไม่ได้เดี๋ยวก็รู้นะพี่เนาะ <laughs> ไอแต่ขับขับได้แน่นอนอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เวลาออกจากบ่อ มันจะสู้หนืดหรือมันจะเป็นมันจะเป็นหนืดหรือจะเป็นร่องเนี่ยยังไม่รู้ ก็คือหนืดนี่ก็หมายถึงว่า ออกจากบ่อออกจากที่หนืดๆที่ ลุ่มๆนี่ออกได้สบายครับแต่พอขึ้นถนนใหญ่นี่มันก็ รอบ speed มันก็จะไม่เยอะแต่ถ้ามันได้ร่อง รอบหนืดมันก็จะไม่ได้มันก็จะ ไปได้รอบเวลาขึ้นหลังถนน นะ ปู้ อือปู้ สายหอนครับ โอ้แรงดีแรงดี ฟูโซ่ครับ ซูบิชิ เฉินหลง นี่ครับล้างทำความสะอาดแล้ว หลังจากล้างทำความสะอาดแล้วก็พี่เขาก็จะเอามาวางเรียงกันไว้ตรงนี้ ไว้ให้ช่างบูนครับหรือพี่บูน แกประกอบนะครับ นี่ อันนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วครับ รอประกอบ วันนั้นพี่แกก็มาร์กไว้เรียบร้อยครับว่าไอ้ตัวไหนอยู่ฝั่งไหนนะครับ เราก็มารอดูรอลุ้นกัน หลังจากประกอบใส่เข้าไปแล้วนี่จะ ผลสรุปออกมาแล้ว จะวิ่งดีกว่าเดิมหรือจะวิ่งหนืดกว่าเดิมก็ มาคอยลุ้นกันนะครับมาคอยลุ้นกัน สำหรับคลิปนี้ก็ อ่า หยุด stream ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมารอตอนประกอบนะประกอบประกอบนะครับพี่น้องประกอบประกอบ นะค่อยมาติดตามกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม